ความรู้เรื่องศาสตร์พลังตัวเลขวันนี้นะคะ จะมาบอกเล่า เก้าสิบ ค่ะ เกี่ยวกับเลขแต่ละตัวในเบอร์โทรศัพท์นะคะ ว่าเมื่อเราจับแยกเลขแต่ละตัวมีความหมายอย่างไรบ้าง และคิวนี้นะคะก็เป็นความหมายของเลขสี่ค่ะ เลขสี่เป็นดาวพุธนะคะ เป็นเทพแห่งการเจรจา การติดต่อสื่อสารดีเยี่ยม ความฉลาด มีความรอบรู้นะคะ มีไหวพริบสติปัญญาดี ฉลาดในหลักวิชาการ ความจำดีเยี่ยม พูดจาดี ช่างคิด ช่างพูด ส่งผลให้ผู้ใช้ค่ะ เก่งถนัด คล่องแคล่วด้านการประสานงาน ชอบพบปะผู้คนนะคะ ปรับตัวเก่ง เก่งเรื่องข่าวสาร ทันโลก ทันเหตุการณ์ และในเมื่อเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนนะคะ เลขนี้จึงให้คุณอย่างดีเยี่ยมค่ะ เรียมาเพิ่มเติมให้นะคะ หากคุณใช้เลขตองสี่ค่ะ คือมีเลขสี่ติดกันอยู่สามตัวนะคะ หรือมีเลขสี่ติดกันอยู่สี่ตัว จะเกิดข้อเสียขึ้นทันทีนะคะ นั่นก็คือคุณจะเป็นผู้ที่อยู่ไม่ติดบ้านค่ะ หรือคุณอาจจะไม่มีโอกาสได้อยู่บ้าน เพราะชีวิตคุณต้องมีการเคลื่อนย้าย มีโอกาสได้พลัดพรากจากถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะ เช่นหากคุณเป็นนักเรียนนะคะ ก็ต้องไปเรียนไกลๆ เช่นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศ และหากคุณเป็นวัยทำงานนะคะ ก็ต้องไปทำงานต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศค่ะ ต้องแยกจากพ่อแม่พี่น้อง ต้องแยกจากสามี ต้องแยกจากภรรยานะคะ เมื่อเป็นเช่นนี้ค่ะ ก็พ่วงความลำบากตามมานะคะ นั่นก็คือโอกาสที่ครอบครัวจะแตกแยกก็มีเยอะค่ะ เพราะจะมีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องนั่นเองละค่ะ เลขสี่ในเบอร์โทรศัพท์นะคะ เจ็ดตัวหลังใช้ให้พอเหมาะค่ะ วางตำแหน่งที่เหมาะสม ความสุขความสมหวัง ความเจริญรุ่งเรืองอยู่ไม่ไกล ยังไงยังไงก็สมบูรณ์พูนผลค่ะ และก่อนจบคลิปในวันนี้นะคะ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ค่ะ ขอกำลังใจในการจัดทำคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิป และก็สาระดีๆจากทางช่องของเรา ขอบคุณที่ติดตาม และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ